รัก รักหนู อืมน่ารักจังเลยครับ ว่ายังไง จูดี้ว่าไงลูก จูดี้ว่ายังไง <laughs> รัก รักลูก ครับ ครับผม ครับผม จูดี้ครับผม ครับผม จะให้อุ้มใช่ไหมเนี่ย วนๆเนี่ย ให้อุ้มเหรอ อุ้มเหรอครับ <laughs> ให้อุ้มเหรอ เออ อยากให้อุ้มใช่ไหมลูก โอ้ โอ้ <laughs> ครับ หืม หืม มามา มา เดี๋ยวแม่อุ้มมา มาเร็วครับ รัก รัก รักจูดี้ มา มา ครับผม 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 ครับผม